สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนบ่อวิทยาคาร หน้าเทศบาล ตำบลบ่อ ตำบลบ่อ วันนี้นักเรียนเยอะเลยนะครับ วันนี้เด็กนักเรียนเยอะเลย หน้าโรงเรียนด้วยครับ
นั่งซ้อนกันขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาลุกขึ้นมา เด็กๆโรงเรียน
มีคุณพี่ชอบบ่าวถินไลฟ์สดอยู่นะครับ สาธุสาธุครับ โอ้ถ่ายจังหวะพอดีเลยมีช็อต พระมา รับหลวงตาบุญชื่นด้วยครับ
น้ำเก็บไว้เลยนะคะหลวงตาอนุญาตแล้วค่ะ เก็บไปเป็นน้ำมงคลได้เลยนะคะ พวงมาลัยเก็บไว้เลยค่ะ พวงมาลัยเก็บไว้เลย
หลวงตาบอกให้เงยหน้าขึ้นนะครับไม่ต้องก้ม หลวงตาจะได้เคาะ สะดวกสะดวกครับ มีญาติที่ทำมารอเยอะเลยนะครับ รถผมก็จอดอยู่นี่แหละเดี๋ยวค่อยมา ฮ้อนบอ
รถอะ
นี่ดิ
ไม่มาล่ะ
นี่ดินอนสลบ เหมือนลีด
มาไปสั่งนี่
เดี๋ยวไปเป็นแพ็คเลยก็ได้ครับเอาไปแจกกันอยู่บ้านเนาะ
แต่เดี๋ยวหายังนึกว่าสรุปอะไรยังทางมาล้มบ่วะ
มาดักรอทายเป็นช่วงๆนะ ก็ทีมงาน ติดตามหลวงตาใจดีทุกคนครับ สนิท รู้จักกันตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วผมไปครั้งแรกก็ต้อนรับให้การต้อนรับดีครับ เป็นกันเอง หลวงตาก็เดินไวจัง ตอนนี้อยู่หน้าเทศบาลตำบลบ่อนะครับ อากาศร้อนแต่ทุกคนมีสีหน้ายิ้มแย้ม ดูครับรองเท้าก็ไม่ใส่ศรัทธาขนาดไหน รถจอดอยู่ไหนละมง
โอ้ยถ่ายยังอยู่ไกลแท้ไปใกล้ๆด้วยไปเห็นแน่นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายเองหรอก คนรูปรอผมเนี่ยได้หมดเลยเนี่ยนะครับเนี่ยที่ไม่เห็นหน้าเห็นตาเพราะว่าเขาทำงานเขาเรียกอะไรอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ย
อยู่เบื้องหลังเบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังแล้วเนี่ย จิตใจเขายิ่งกว่า โอ้ย
ผมก็ถนัดเบื้องหลังครับผมไม่ถนัดเบื้องหน้า
เยี่ยมอย่าง
<laughs>
นี่ครับ
ขอเดินข้างหลัง
ของ เลย
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ แบ่งไปได้นะคะขวดสองขวดอะค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครบ8 นาทีแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
โอ้ยดีใจ
<laughs> อุ้ยรองเท้าไม่ใส่ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขวดสองขวดอะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเอาขึ้นรถ